สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ อันนี้เห็ดอะไรเนาะ สีทำไมมันสีสวยๆจังเลย วันนี้เราก็จะมาหาหน่อไร่กันนะคะ เนี่ย ก็จะมีลำธารใสๆนะคะที่อยู่ข้างๆ โอ้ ไม่เห็นภูภูเขาบ่เนาะ นี่นะคะเดี๋ยวดูลำธารก่อน น้ำใสไหลเย็น นู่นนะคะก็จะเป็นลำธารน้อยๆขึ้นไปจนสุดลำห้วยเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปลุยกันเลยค่ะ ได้แล้ว นี่นะคะหน่อไม้สวยๆเลย นู่นหน่อนู้น สับแขนไปดูมันเป็นแมงวะ เห็นด้วงหนอนออกมานั่น หนอนหน่อไม้ ไม่เป็นนะ โอเคได้สอง อืมอันนั้นใหญ่มากอืม โอ้หน่อบักเลอเลย จะไปสับอ้าว อันนี้ก็ใช่หรือเปล่า นี่ไง แมงกินแล้วนี่ แมงน่าจะยังไม่กิน ดูจากใบมันสวย อืม ได้แล้ว โอ้แม่งอันนี้
ไอ้นอนนอนตัวนั้นนะเออ
มีอีกไหม
เอามาเก็บไว้อยู่นี่นะกระยังนี่ นั่นละ
มีอีกหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ทำไมหน่อขาวจังเลย ได้แล้ว
นู่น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 โอ้
โอ้ มีแต่หน่อไม้แต่อันนั้นเราก็ไม่เอานะ
เก็บ เห็นแต่ไกลเลยโอ้น
มันดำ แต่ก็เยอะอยู่นะพ่อ แต่ถ้า อันนี้แม่เขาอยู่ไหนนี่แม่เขานะ สองพี่น้องนี่นะ โอ้ หนึ่ง สอง กบไว้ หน่อใหญ่มากกำลังออก อืม ได้แล้วฝั่งนู้นอีก นี่ไง โอ้ยฝนก็มาแล้วเนาะพ่อ โอ้ จะสับตรงไหนดีอันนี้ มีแต่หิน อ๋อนี่แหละ นี่ ได้แล้ว กบพอดีเลย
โอ้นอน
โอ้นี่สามหน่อฝั่งนี้
อืม
อืม อืม เรียบร้อย หาดแล้ว อ่อนมากอันนี้ แค่ขุดลงไปเสียมก็เฉาะแล้ว อืม หนึ่งนี่นี่นี่สองมาด่วนนี้อีก สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดนู่น หกเก้าสิบโอ้ก่อนนี้สิบ
อ๋อสิบนอ
มาขุดก่อน เริ่มเลย จุ๊บ
ขอเรียนนี่ก่อนโอ้ ครับอีก
แต่แมงมันก็เยอะเนาะ หน่อไม้ออกใหม่แมงก็อยากกิน อันนี้อ่อนมาก โอ้มันมีสองเลยนะนี่ มันไม่มีหน่อเลยโอ้ ลูกมันอันนี้ ลูกหน่อไม้ พ่อนี่นะนี่
โอ้
เสียดายจังเลย โอ้ย มุ่นหมดแล้ว อือหือ อือหือ นี่ ตาเสียดาย
มันมาได้จังเลย
ไม่รู้เห็นดินแตกก็เลยขุดดูอ่ะ อันนี้ล่ะจะได้ไหม ต้มกินอันนี้ก็เสียดาย อืม อืม อือหือ เอาไหมพ่อนี่
เอาอยู่บ่
เอาไปต้มทำไมดำจังเนาะ
เออมันรับ
เอาไว้ให้มันยาวเดี๋ยวเรามาเอาไปไอ้นั่นเนาะอันนี้น่าจะได้อยู่
ถ้าเขาไม่เอาโกน
เออใครเอาก็เอาเถอะ โอ้แต่รู้สึกว่าแข็งด้วงกินแล้วเนี่ย มันเป็นแมง แมงแม่นด้วงบ่ โอ้ไม่ใช่ อันนี้หน่อไม้อะไรพ่อนิ่ม
หน่อไม้ป่าปะ
โอ้ โอ้ใหญ่จัง คล้ายๆหน่อไร่นะแต่ไม่ใช่เนาะ
หน่อไม้วงบ่
เขาบอกว่าไร่มองไหม
ไม่มองว่าก็น่าจะใช่ปะ
อืม
หน่อโตมาก
เขา โอ้อ่อนมาก ชุบ นี่ หมดหรือยังเนาะ ฝั่งนี้ด้วย นี่ถ้ามันเป็นแมวมันจะแข็งนะพ่อเนาะนี่ เป็นรูนะ แต่เราต้มกินได้อยู่นะ โอ้นี่ไงมีอีก เจออีกแล้วโอ้เกือบสับ อยู่ในพุ่มนี่ไง นี่ไง โอ้ช่วย นี่ หมดไหมหมดไหม นี่นะคะตอนนี้ได้หน่อไม้มาแล้วค่ะทุกคน โอ้โห ตอนนี้ก็ติดตรงที่กระสอบขาดใช่ไหมพ่อ เอากระสอบมาสองนะคะแต่ว่าขาดหมดก็เลยพ่อนิ่มก็ใช้วิธีนะคะ สลับข้างกันนะคะข้างไหนขาดก็จะเอาข้างไม่ขาดนะคะซ้อนเข้าไป นะเดี๋ยวคุณแม่จะตัดนะคะให้อ่อนแล้วก็พร้อมที่จะเอาไปล้างต้มเลย